จริงๆ สิ่งที่นักเรียนจะได้รับจากการเรียนหลักสูตรนี้เนี่ยก็คือพื้นฐานวิชาการตลาด หลักการในในการทำการตลาดนะครับที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยประสบความสำเร็จ แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นนะที่นักเรียนจะได้ก็คือในเรื่องของทักษะอาชีพจริง ๆ เครื่องมือต่างๆ ในยุคดิจิทัลที่นักเรียนจะได้เรียนจริง เรียกว่าจบออกไปแล้วเนี่ยไม่ใช่เด็กจบใหม่ แต่เป็นนักการตลาดมือใหม่ในยุคดิจิทัลที่พร้อมที่จะทำงานสนับสนุนร่วมกับบริษัทไปได้
ก็ฝากถึงน้องๆทุกคนนะคะ คนไหนที่ชอบการตลาดเนี้ยค่ะ ก็อยากให้ลองมองมองดูถึงการตลาดดิจิทัลเนาะ เพราะว่าในโลกปัจจุบันอย่างเงี้ยดิจิทัลเข้ามามีส่วนร่วมกับชีวิตของคนเยอะอะไรเงี้ย ถ้าเรารู้เรื่องนี้มากก็จะทำให้เราสามารถที่จะเป็นผู้บุกเบิกอะค่ะ หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือว่าเป็น marketer ก็ได้ เพราะว่าด้านนี้มันไปได้ไกล
ฝากถึงน้องๆนะคะ คือคณะนี้เป็นคณะที่คือค่อนข้างที่จะ relax อะค่ะ ไม่เครียดมาก แล้วก็ความรู้เนี่ยเราก็ได้เต็มๆด้วย อาจารย์เนี่ยมีความรู้แน่น สามารถสอนเราได้ มีประสบการณ์นะคะ ก็ไม่ตกงานแน่นอนค่ะ มีงานรับรองแน่นอนค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยที่พวกเราอยู่เนี่ยก็คือพวกเราเป็นโบรกโบรกจะอยู่ตรงนี้กัน แล้วนายทุนเนี่ยจะอยู่รอบนอกชั้นบนนะครับคอยส่งเคยเห็นภาษามือไหมที่
อ้าว ส่งสัญญาณใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
อ๋อ
นายทุนก็จะส่งสัญญาณแล้วโบรกก็จะทำการซื้อขาย
อ๋อเหมือนกับฉันจะเอาตัวนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ครับแล้วก็ไฟวิ่งๆที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยรวมทั้งตรงกลางเมนบอร์ดตรงนั้นด้วย นี่ก็คือราคาของหุ้น real time ที่วิ่งอยู่จริงๆอ่า
ผมอยากจะทราบอะครับว่าวิธีการซื้อขายหุ้นเบื้องต้นนี่ต้องมีอ่ายังไงบ้างอะครับผม
ในเมื่อเราเปิดดูกราฟอยู่แล้วพี่ขออธิบายจากตัวกราฟ เราจะสามารถวิเคราะห์จากอดีตได้ ถ้าเราจะซื้อหุ้นใช่ไหมครับ เราต้องซื้อตอนที่
มันราคาตกใช่ไหมครับ
มันราคาเริ่มจะขึ้น
เริ่มจะขึ้น
ถูกต้องครับ เพราะว่าถ้าในขณะที่มันกำลังตกอยู่เนี่ยเราก็จะยังไม่ทราบว่ามันจะตกไปถึงเมื่อไหร่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องซื้อหุ้นตั้งแต่ตอนที่มันราคาเริ่มจะ
เริ่มจะขึ้นใช่ไหม
ถูกต้อง
ก็บริษัทจำนองเวลานะมันเหมือนเป็นโครงการฝึกงานแหละของคณะบัญชี
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยจะรันเหมือนธุรกิจจริงเลย
อืมก็คือว่าง่ายคือมันก็คือกิจกรรมอย่างหนึ่งนี่เอง
ใช่เลย
ใช่ไหมครับ
ทำเสมือนจริงเลย
เหมือนจริงจดจดทะเบียนจริงมีการขายจริงอย่างปีที่แล้วเนี่ยยอดขายพวกพี่ประมาณ สามสิบ ล้านในสามเดือน
ก็มีค่ะที่นี่ก็จะพิเศษกว่าแบบคณะพาณิชยศาสตร์ทั่วไปนะคะ เพราะว่าเราได้รับการบรรลุเอ่อสามสถานะเอ่อมงกุฎค่ะ ซึ่งคนอาจสงสัยว่ามงกุฎคืออะไรมงกุฎก็คือการรับรองเอ่อระดับนานาชาตินะคะ รับรองมาตรฐาน ซึ่งของเราจะได้รับแบบ สาม สถาบันด้านการบริหารธุรกิจเลยค่ะ ก็จะมี เอ เอ ซี เอส บี นะคะ จากสหรัฐอเมริกาค่ะ แล้วก็มี อี ควิส จากสหภาพยุโรป แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ แอมบ้า จากสหราชอาณาจักรค่ะ
หรอ
ใช่
การันตีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ คือการันตีว่าหลักสูตรของเราเนี่ยได้รับรับรองมาตรฐานจากระดับนานาชาติ
โอเค เออมีเสริมไหมว่าเราแบบ special มาอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของโครงการแลกเปลี่ยนนะคะ
เออ
คือของเราอ่ะจะพิเศษกว่าคนอื่นตรงที่เราไปแลกเปลี่ยนกับที่อื่นแต่เราอ่ะจ่ายค่าเทอมเท่าที่นี่ก็คือ หมื่นสี่พันสองร้อย
พี่ยิ่งพูดก็ยิ่งน่าเรียนคุณพี่มีเสริมไหมครับ
ขอเสริมเป็นหลักสูตรตรีควบโทแล้วกันเพราะว่าอย่างปตรีเนี่ยครับเราจะเรียนเหมือนกับแยกบัญชีบริหารก็จริง แต่ว่าก็จะมีวิชาบางวิชาครับที่จะเรียนรวมด้วยกัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้บริหารนะครับก็จะมีได้เรียนบัญชีบ้างเล็กน้อยแต่ว่าทางบัญชีเนี่ยก็จะเข้าใจในบริหารแบบในภาพกว้างครับเพราะฉะนั้นเวลาที่จบไปทำงานเนี่ยสามารถ communicate กันข้ามสายได้ เช่นแบบคนที่ทำงานสายไฟแนนซ์ก็มีความรู้ด้าน marketing marketing ก็สามารถคุยกับฝ่ายไฟแนนซ์ได้อะไรแบบนี้ครับ
สาขาบริหารธุรกิจญี่ปุ่นนะครับ จบไปก็สามารถทำงานพวกล่ามภาษาญี่ปุ่นได้ครับ หรือไม่ก็เป็นล่ามแปลภาษา หรือว่าถ้าใครที่เรียนด้านด้านการตลาดมานะครับ ก็สามารถเป็นนักการตลาดให้กับบริษัทญี่ปุ่นได้มากมายเลยครับ แล้วก็มีสาขาการเงินการลงทุนนะครับ จบไปก็สามารถเป็นที่ปรึกษาด้านการเงิน หรือไม่ก็ทำธุรกิจส่วนตัวได้ครับ คือจบไปนี่ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าไม่มีงานทำมีงานทำแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ต้องเรียกว่างานรอแล้วค่ะ
เพราะว่าที่นี่คือ
สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นสาขาบริหารธุรกิจญี่ปุ่น